สวัสดีครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับ basic รถเล็กนะครับ จริงๆแล้วการที่เรานำรถเล็กมาเนี่ยครับอยากนำเสนอกับเพื่อนๆว่ารถเล็กนะครับ หรือรถใหญ่นะครับ อยู่บน basic เดียวกันเลยนะครับ อยู่บน basic เดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าหลักการทางฟิสิกส์เนี่ยของมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเราร่างกายของเราในการ control รถเนี่ยก็ใช้เหมือนกันนะครับ มีการคุมคันเร่ง คุมเบรกหน้า คุมคลัตช์นะครับ แล้วก็คุมในเรื่องของ เบรกหลังนะครับ แล้วก็การปรับสมดุลของร่างกายให้เข้ากับรถ หรือการปรับรถให้เข้ากับเรานะครับ ใช้หลักการแนวคิดเดียวกันเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับจะได้เห็นแล้วว่านะครับรถแม้แต่รถเล็กนะฮะ นะครับ ที่มีกำลังน้อยๆเนี่ยนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็แค่เปิดคลัตช์ไปนะครับ คือปล่อยคลัตช์ไปนะครับ แล้วคลัตช์ก็จับนะครับ แล้วก็ทำงานรถเครื่องยนต์ก็ส่งกำลังให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ โดยที่ไม่ต้องมีคันเร่งเลยนะครับ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไอเดียก็คือว่ารถเนี่ยครับเขาผลิต torque มาเพียงพอครับ เพราะตัวผมหนักตั้งประมาณ 80 กว่าโลนะครับ เพราะฉะนั้นรถก็ยังพาให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับ แต่แน่นอนครับในรถที่เล็กเนี่ยเราต้องเติมคันเร่งเข้าไปครับนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราจะให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเราเติมคันเร่งเข้าไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ รถก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วนะครับกำคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็เดินไปพร้อม ๆ กัน แต่ว่าคุมคันเร่งนิดเดียวนะครับเนี่ยเดินไปพร้อมกัน มันไม่ต้องบื้อออกเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็ได้แล้วนะครับ เนาะเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ กำลังเครื่องมากเลยนะเพื่อเป็นการสิ้นเปลือง ถ้าเราไม่ได้ฝึกใช่ไหมครับ เราไม่ได้ฝึกปล่อยคลัตช์ออกไปก่อนเนี่ยให้รู้สึกว่าคลัตช์มันเคลื่อนที่ไปได้นี่นะครับ เราจะกังวลมันจะดับใช่ไหมครับ เราก็จะไปทำไมฮะไปเร่งขาไว้ก่อนเลย แล้วก็ปล่อยรถออกไปอย่างนี้นะครับ ซึ่ง แบบนี้นะครับอันตรายมากเลยนะครับ เราเติมคันเร่งนิดเดียวแล้วก็ออกไปได้นะครับ ในการฝึกจะดับก็ไม่เป็นไรนะครับ เรายังฝึกอยู่นะครับเนาะไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ยเราเติมคันเร่งออกไปนะครับ เร่งนิดเดียวเห็นไหมครับ เนาะ ไม่ต้องเร่งเยอะเลยนะครับเท้าขวาวางที่เบรกนะครับ เปิดคันเร่งนิดเดียวนะครับ พร้อมกับปล่อยคลัตช์ไปนะครับเห็นไหมครับ เราก็หยอกเลยอย่าง smooth นะครับ นุ่มนวลนะครับ เนาะ อย่าเปิดคันเร่งค้างแล้วอมคลัตช์ไว้อย่างนี้นะครับอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ทำให้สิ้นเปลืองคลัตช์นะครับ แล้วก็ เกิดอันตรายได้นะครับ ผมเนาะก็ฝากไว้ครับ ค่อยๆเติมนะครับ ให้เพื่อนๆหัดนะครับ หัดซ้อมอย่างนี้นะครับ ก็จะลดความกังวลได้นะครับ เนี่ยค่อยๆออกไปนะครับ ทีละนิดทีละนิดเห็นไหมครับ ฝึกไปนะครับ ให้ร่างกายเราคุ้นชินนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมดับก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สตาร์ทใหม่นะครับ เอาให้ชินนะครับ เอาให้ชินนะครับ นะครับ ค่อยไปเห็นไหม นะครับ เราจะไม่อมคลัตช์ไว้นะครับ